ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ กำลังเอาห่วงทางสะดวก ไปใส่ไว้นะครับ เพราะว่าขบวน ด่วนพิเศษ ทักษิณารัถที่สามสองนะครับ จะต้องมารับห่วงทางสะดวก ที่ชุมทางหนองปลาดุก แห่งนี้นะครับ ขณะนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ จอดหลีกให้ในทางที่สองนะครับ วันนี้เพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi Number อะไรนะครับ มาลุ้นกันนะครับ มาแบบนิ่มๆนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่นะครับ พขลนะครับคืนห่วงทางสะดวกนะครับแล้วก็รับห่วงทางสะดวกทางด้านโน้นนะครับ เดินทางต่อนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ไปทางกรุงเทพนะครับ ครับหลังจากที่ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับต้นทาง กรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะออก เดินทางนะครับจากชุมทาง หนองปลาดุกครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับนำห่วงทางสะดวกนะครับมาให้พขลนะครับ รับห่วงแล้วนะครับก็ พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ สำหรับไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้พ่วงมาสามคันนะครับ นี่นะครับไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับต้นทาง กรุงเทพนะครับไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ออกเดินทางต่อนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถนั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ วันนี้จอดรอหลีก ประมาณสิบนาทีได้นะครับ